สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ก็ของวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 เดือน ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับฮานอย vip นี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกเวลา 1 ทุ่มนะ 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ฮานอย vip นี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะข้างหลังอาจารย์นะครับเป็นเลขเวียดนามนะ ป่าเขาเยอะเนาะ น่าบุกเข้าไปหาเก็บเห็ดอะ เก็บเห็ด เอามาแกงกิน กินทีเดียวก็ไม่ได้ไปเก็บอีกเลยเพราะไปเจอเห็ดมีพิษ <laughs> เลยไม่ได้ไปเก็บอีกเลย ไปเลย <laughs> ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยสำหรับ ฮานอยเวียดนาม VIP นี้ ออก1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มทุกวันทุกวันนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ กดติดตามใครกดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้ ช่องนะครับ ให้อาจารย์นะ อาจารย์ก็จะตอบกลับ ทุกคนทุกคนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ แนวทางก็วางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยเพื่อไม่ให้ ขาดตอนนะครับ เด่นนะครับ901นะครับ เน้นที่9นะครับรอง0รอง1นะครับ901คู่กับอะไรครับนี่ คู่กับ2 3 4 5 6นะครับประมาณนี้นะครับ เอาตัวเลขลงหน่อยเดี๋ยวที่มันไม่พอ9อะไรครับนี่92นะครับ92 29 93 39 94 49 95 59นะครับส่วน0นะครับ0 2 2 0 0 3 2 0 0 4 4 0 0 5 5 0ให้ชอบ06กับ96ก็จัดไปนะครับ ส่วน1ก็1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1ให้ชอบ1661ก็จัดไปนะครับ ตัวรองคือ1นะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวิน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 นะครับ วินก็จะเป็น90 2 3 4 5ครับ90 2 3 4 5นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ เอามาดูคู่มาดูอันนี้ที่ เน้นที่9นะครับกับ0ลูดวิ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนคู่เจาะคู่อะไรก็ให้พิจารณาดูนะครับ 9 2 2 9 9 3 2 9 9 4 4 9 9 5 5 9ใครชอบ96ก็จัดไป 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 0 5ใครชอบ06ก็จัดไปนะครับ ส่วน1 1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1นะครับใครชอบ6 1 1 6ก็จัดไปนะครับ1เป็นตัวรองนะครับส่วนชุดวินนะครับ9 0 2 3 4 5ตามนี้นะครับ ส่วน6เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับในตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เด่นค่ะนี่เด่นที่9นะครับ รอง0นะครับกับ1นะ ใครชอบก็จัดไปเหมือนกันนะครับเน้นที่ลูดนะครับลูดนะลูดเนี่ยลูดนะครับลูดกับวิ่งนะตามนี้นะครับจดไปเลยค่ะนี่ใครชอบวินก็ตรงนี้ใครชอบเจาะก็ตรงนี้ใครชอบลูดก็ตรงนี้ ครับ เอา step เดียวนะครับอย่าเอาทั้งหมดนะจะเอาลูดก็ลูดจะวิ่งก็วิ่งจะวินก็วินจะเจาะก็เจาะนะครับไม่ใช่ว่าเอาหมดนะครับร้องโอ้ยโอ้ยดิ ประมาณนี้นะครับครับ แล้วก็อย่าเอา3ตัวไปลูดบนลูดล่างนะครับ บวกลบคูณหารดูที่มันจะเหลือไหมถ้าเกิดไปลูดบนลูดล่างต้องเลือกเอา2ตัวหรือ1ตัวได้ยิ่งดีนะถ้าจะไปลูดบนลูดล่างนะครับอย่างมาก2ตัวนะ1ตัวยิ่งดีนะครับตามนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ